สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้ก็สิพามาเอาบักโกนะครับนี่ครับ ต้นบักโกอยู่ทงอยู่ทาครับเอาไปย้อมแหครับ เฮ็ดแหไว้ที่เอาบักโกไปย้อม เพื่อที่ให้มันดำครับ ตอนนี้มาเอาบักโกก่อน นี่คือต้นบักโกนะครับ นี่ บรรยากาศรอบๆอยู่ทงอยู่ทาครับ มาหาบักโก บ่ต้องขึ้นเอาสูงนะครับ เอาเด็ดเอาในต่ำๆพอครับ พอได้อยู่บักโกก็ได้ นี่ครับ เขากำลังเกิดถึกฝนเมื่อวานเมื่อก่อนฝนตกครับกำลังงาม ว่างหันแรงไร ชีวิตคนบ้านนอกบ้านนาเขา มาหาเก็บบักโกนี่แหละหาย่อมแหก็ได้ เด็ด หน่วยดิบนะครับหน่วยบักกู ห้อยนกเจาะกินก็มีครับ นี่ เก็บใส่กูถังครับ ได้มาแล้วมาตำครับตำตำตำ ตำให้มันแหลก นี่แหที่ใส่ย้อมครับ เอา เอาทางจอบลงก่อนตำลงไปทีละหน่อยครับ แช่ไปครับตำลงไป ลงไปอีก แช่ครับหลังจากตำเสร็จแล้วแช่ข้ามคืนครับ รอเบิ่งมื้ออื่นครับที่เอาไปตากแดดแล้วลงขี้ตมครับ หลังจากแช่บักโก มาตากให้มันแห้งครับ แห้งแล้วจะไปลงขี้ตมครับ รอเบิ่งกับวันสีดำบ่ดำ นี่ครับมาลงขี้ตมครับหลังจากตากแห้งแล้ว เอาให้เข้าๆกันครับ นี่ครับ โอ้เมียยำขี้ตมก็ได้ ให้มันทั่วๆกันเลย อีกหน่อยที่ไปตากครับ รอเบิ่งว่าสีดำบ่ดำ เอาครับวันนี้ที่เอาขึ้นไปตากครับนะ หลังจากยำได้พักหนึงนะครับ นี่ครับ หลังจากเอาลงขี้ตมแล้วผมจะมาตากได้ป่ะนะ ตากแดดครับให้มันแห้งเราก็ได้ล้าง ที่ดำบ่ดำ นี่ครับตากไว้ก็ได้ รอเหียเวลาให้มันแห้งครับ อีกอย่างน้อยก็แห้งก็จะได้ล้างน้ำครับ น่าจะติดครับ ตอนแรกเป็นสีขาวเนาะเอามาลง นี่ครับ เริ่มดำแล้ว เปลี่ยนสีครับ ภูมิปัญญาชาวบ้าน เอาบักโกมาย้อมแหครับ รอเบิ่งตอนล่างครับ ที่ดำดีบ่ดำดี เอาครับตอนนี้ก็ที่เอาแหลงน้ำนะครับ ขั้นตอนสุดท้ายแล้ว เอาแหลงน้ำมาล้างครับหลังจากเอาแส้ขี้ตมแล้ว มาล้างครับ ติดดำดีครับ ใส่ได้ครับ นี่ครับ ตั้งขี้ตมออก โอ้ดำดีใส่ได้ครับ ถือว่าผ่านเลยครับ บักโกย่อมเฮีย เอาคลิปนี้ก็ขอขอบคุณครับที่ติดตามรับชม คลิปหน้า เดี๋ยวจะท้ายมาให้เบิ้งครับ เบิ้งแล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยครับเด้อขอบคุณครับ